สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันที่อำเภอปราสาทค่ะ น้องหญิงอยู่ถนนหมายเลข 24 นะคะ ตรงไปอุบลราชธานีค่ะ ขวามือช่องจอม ซ้ายมือไปสุรินทร์นะคะ สุรินทร์ห่างจากอำเภอปราสาทไม่เยอะนะคะ 30 กิโลนี่แหละค่ะ อันนี้เฮาสิเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองปราสาทนะคะ อันนี้โลตัสปราสาทนะคะ ช่วงนี้รถก็บ่ค่อยหลายปานใดค่ะ ยังไม่ถึงสงกรานต์นะคะ อีก 2 วันก็สงกรานต์ละค่ะ น้องหญิงเลยมาถ่ายบรรยากาศเมืองปราสาทค่ะ เป็นเมืองที่ใหญ่นะคะ ของสุรินทร์เลยค่ะ ติดอันดับ 1 ใน 2 เลยนะคะ ปราสาทค่ะ ปราสาทนะคะ วันที่ 4 ถึง 11 พฤษภาเขามีงานนะคะ นี่น้องหญิงกะมาทงลายทงลองถ่ายรูป บรรยากาศเส้นเข้ามาในเมืองปราสาทค่ะ สำหรับผู้ใดขี่รถผ่านซื่อๆ บ่เคยเข้ามาในเมืองปราสาท น้องหญิงก็ถ่ายให้เบิ่งค่ะ โทรศัพท์ก็ฮ้อนแน่ก็เลยตั้งไว้บนหัวนี่แหละ ง่ายๆ สวยๆ นะคะ เอา รถบัสคือเป็นจังซี่ละแม่จ๋า ทำไมรถบัสเป็นแบบนี้ล่ะคะ รถบัสต้องถอยนะแม่นะ เดี๋ยวชนนะคะ เขากลับรถบ่ได้มึงติละ ก็ย้อนรถไปจอดหม่องแดงๆ นี่ติละ รถคันนี้มึงติละ โอ้ยตาย นี่เนี่ย เขาสิบ่ด่าหัวปอดบ่มึง จอดหม่องขาวแดงมันก็จังซี่แต่แม่เนาะ รถคันใหญ่เขาก็ถอยบ่ได้ตัวจ้า ตำรวจสิซิวๆ เอาจักมือถ้ามึงเด้อ รถกระบะนี่บ่เข้าใจเลย ใบขับขี่ซื้อเอาบ่คะ เอามาค่ะ มาค่ะ ไปต่อที่ปราสาทของเราเลยดีกว่า นี่นะคะ เมืองปราสาทนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สิมีร้านคงร้านค้าเยอะแยะมากมายค่ะ ว้าว มาเลยค่ะน้อง สวยค่ะ สวย ฝั่งซ้ายมือก็สิเป็น บขส. ค่ะ ค่ายทหารค่ะ แล้วก็ตลาดสดค่ะ สุรินทร์ 29 กิโล บ่ไกลปานใด โอ้ย ก็มีฮอด CJ แล้วเด้อจ้า ปราสาทเห็นไหมเนี่ย 10J เปิดแล้วนะคะ นี่แหละเมืองปราสาทค่ะ เมืองเขาสิบ่กว้างนะคะ เขาสิยาวๆ จ้ะ ยาวไปตามถนนเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศของบนคนคือหลายแท้ อ๋อ เขาเลิกทหารคือกัน เดี๋ยวๆ บ่ต่างกันเลยกับนางรองค่ะ ป๊าด ต้องมาเฮ็ดคลิป ต้องมาเฮ็ดคลิป คัดเลือกทหารค่ะ บ่พลาดค่ะน้องหญิง นี่แหละค่ะ เมืองปราสาทนะคะ ว้าว สุดยอดมาก ความเจริญมาไกลมากค่ะ โอเคค่ะ จะออกจากเมืองปราสาทแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ เบิ่งค่ะ นี่ล่ะ เจดีย์เขาเพิ่งสร้างใหม่ วัดสวยมาก นู่นสวยมากเห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาครานะคะ เนี่ยโรงเรียนอนุบาลปราสาทนะคะ ถ่ายให้เบิ่ง โรงเรียนขนาดใหญ่ค่ะ โรงเรียนอนุบาลขนาดใหญ่ ของอำเภอปราสาทค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ รอจักหน่อยเท่านี้เนาะ เป็นพอเป็นกระแส เดี๋ยวมีโอกาสสิได้ถ่ายลึกๆ แหล่งท่องเที่ยว แหล่งอิหยังที่เพิ่น แหล่งสำคัญของอำเภอปราสาทมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมีโอกาสสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย อันนี้จะเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลกังแอนนะคะ อันนี้จะเป็นเทศบาลนะคะ ของอำเภอปราสาทค่ะ น้องหญิงก็สิหาหม่องจอดรถ เพราะว่าหยัง เพราะว่าสิไปเบิ่งเขาคัดเลือกทหารค่ะ แต่ว่าบ่มีหม่องจอดค่ะ นี่นะคะ เทศบาลตำบลนะคะ ไม่ใช่เทศบาลเมืองนะคะ ยังเป็นเทศบาลตำบลค่ะ ของอำเภอปราสาท บ่มีหม่องจอดรถเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ก็สิยากเติบอยู่ค่ะ สิย่างไปเลาะเบิ่งจักหน่อย เขาสิให้เลาะบ่บุ เนาะแม่เนาะ มื้อนี้อาจจะจอดได้อยู่มั้ง เห็นเพิ่นจอดอยู่ป่าพุ้นเมื่อสักครู่นี้ โอเค ขอจอดสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็สิย่าง อ๋อ อยู่ไกลไปรษณีย์ บ่เป็นหยัง ย่างได้อยู่ ย่างได้อยู่จ้า โอเคค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมเกณฑ์ทหารค่ะ มื้อนี้เราจะมาดูกิจกรรมเกณฑ์ทหารของอำเภอปราสาทนะคะ คลิปแรกเฮาไปเบิ่งของอำเภอนางรองแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาสิเบิ่งของอำเภอปราสาท สิบอกว่าคนสิหลายปานใดนะคะ นี่นะคะ สิพาเบิ่ง เห็นบ่ สิเห็นสะพานลอยบ่คะ คนหลายบักคักเลย อันนี้แหละค่ะ เขามีกิจกรรมการเกณฑ์ทหารค่ะ น้องหญิงก็สิมาถ่ายโครงถ่ายคลิปนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ของอำเภอปราสาทนะคะ หลายทุกอำเภอค่ะ นี่อำเภอใหญ่ของปราสาท เอ๊ะ ของสุรินทร์เลยนะ ก็สิมาเบิ่งว่านี่ ศาลาประชาคม นี่ค่ะ เอ๊ะ เบิ่งกันว่าถอยรถไปได้บ่ ไปได้ไหม ไม่น่าไปได้ เดี๋ยวดูให้นะคะ ไปได้ไม่ได้อยู่ นี่โรงเรียนปราสาทวิทยาคารนะคะ อันนี้หอประชุมเพิ่นค่ะ น้องหญิงก็สิมาเบิ่งนะคะ ว่าเฮาสิไปได้บ่นะคะ เกณฑ์ทหาร ประชาชนมันก็หลายค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการเกณฑ์ทหารนะคะ ของอำเภอปราสาท ผู้บ่าวหลายหลายแม่ โรงพยาบาลปราสาท คลินิกครอบครัวนะคะ เบิ่งก่อนว่าจอดรถหม่องใดได้แน่ พู้น ร้านขายของเพิ่นหลายบักคัก เบิ่งติล่ะ นึกว่ามีงานกาชาด เห็นก็นางรองค่ะ บ่ต่างกันเลย แล้วทำไมมันต้องมีสวนสนุก แปลกบ่ แปลกค่ะ น้องหญิงก็สิงงคือกันค่ะ คนก็สิหลายเติบนะคะ อันนี้ก็ติดรั้วโรงเรียนมัธยมเพิ่น ป๊าด สิจอดรถหม่องไหนล่ะคุณแม่ นี่ผู้บ่าวเห็นปะ จอดรถหม่องไหนดีคะ บ่มีหม่องจอดค่ะ โอเค โอเค หาหม่องจอดนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวให้เบิ่งเด้อ